คุณผู้ชมครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประธานองคมนตรีและองคมนตรีนะครับไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์คนร้ายก่อเหตุกราดยิงในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงเสียพระราชหฤทัยต่อเหตุการณ์คนร้ายก่อเหตุกราดยิงภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดขออภัยครับองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเมื่อวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตทั้งเด็กและผู้ใหญ่จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประธานองคมนตรีและองคมนตรีไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจโดยที่โรงพยาบาลอุดรธานีนะครับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ครับประธานองคมนตรีพร้อมด้วยพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุขครับองคมนตรีพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีและนายอัมพลกิติอัมพลนะครับองคมนตรีไปเยี่ยมครอบครัวของเด็กชายกฤษกรเรืองเจริญนะครับอายุสามปีสามเดือนปัจจุบันกำลังเข้ารักษาการผ่าตัดสมองนะครับโดยอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดครับจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะครับประธานองคมนตรีและนายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีครับไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บซึ่งเข้าพักรักษาตัวณโรงพยาบาลหนองบัวลำภูจำนวนห้าคนนะครับได้แก่นายกำธรทองโคตรอายุยี่สิบเอ็ดปีเด็กชายกันตพงษ์เสนาอายุสี่ปีห้าเดือนนะครับนางเจริญชัยเกรินนะครับอายุห้าสิบหกปีเด็กชายชนัทชัยสมภารนะครับอายุสามปีกับเจ็ดเดือนและนายเมธาจิระบวรวิสุทธ์นะครับอายุเจ็ดสิบห้าปี โดยประธานองคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงเสียพระราชหฤทัยและความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับญาติและครอบครัวให้ได้ทราบนะครับ ส่วนที่โรงพยาบาลนากลางทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีและพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีครับไปเยี่ยมและให้กำลังใจกับเด็กหญิงอุมาพรม่วมกระโทกครับอายุสิบสองปีซึ่งได้รับบาดเจ็บมีแผลที่ขาข้างขวานะครับมีอาการมึนงงเนื่องจากโดนรถชนนะครับโดยแพทย์ได้เฝ้าสังเกตอาการทางสมองอย่างต่อเนื่องทั้งนี้ครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับผู้ได้รับบาดเจ็บไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์และทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และจะพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับ